สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1081 โคตรเดือดศิษย์ปะทะอาจารย์คุซันปะทะกับกราฟและเหตุการณ์วันที่คุซันนั้นได้เข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหนวดดำสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสปอยยาวนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ 1081 นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งตอนเลยนะครับที่มีการบอกข้อมูลเยอะมากๆเลยจึงทำให้แฟนคลับวันพีชนั้นต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะสำหรับตอนนี้เพราะถ้าคุณพลาดแล้วนะคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนและเหมือนเดิมนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเลยละกันก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วไปรับชมกันดีกว่านะครับสำหรับสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1081 นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับปกตอนมังงะวันพีชในตอนที่ 1081 นี้นะครับก็ยังไม่ได้เข้าสู่เนื้อเรื่องใหม่นะครับสำหรับปกตอนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องราวของเจอมาใช่ไหมแล้วก็จบไปโดยปกตอนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าสีโดยพวกเรานั้นนะครับก็จะเห็นนะครับกลุ่มหมวกฟางนอนหลับนะครับโดยมีฟองอากาศลอยอยู่เหนือตัวพวกเขาเรียกได้ว่าสายชิลเลยนะครับเหมือนอาจารย์โอดาแกจะรู้หรือเปล่าในประเทศไทยนะครับมีสงกรานต์นะครับมันก็เลยต้องมีฟองนะครับเพื่อตอบสนองแฟนคลับวันพีซสักหน่อยโดยเริ่มตอนมานะครับอยู่ที่เกาะฮาจิโนสึนะครับซึ่งคุซันนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับและใช้ความสามารถพลังผลปีศาจของตนเองทำให้ฮิบาริหนึ่งในหน่วยซอสนั้นตัวแข็งโคบี้เห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็เลยรีบวิ่งไปช่วยฮิบารินะครับก่อนที่ฮิบารินั้นนะครับจะแย่ไปมากกว่านี้และแน่นอนนะครับเมื่อมีการปรากฏตัวขึ้นของคุซันจึงทำให้เป็นการเผชิญหน้ากันนะครับของคุซันที่ปะทะกับกราฟซึ่งบริเวณนั้นกลุ่มโจรสลัดหนวดดำคนอื่นนะครับไม่ได้อยู่กับคุซันด้วยอันนี้น่ากลัวแล้วนะครับแม่หายไปไหนเลยเนี่ยไปวางแผนอะไรหรือเปล่าโดยคุซันที่เผชิญหน้ากับกราฟนะครับได้พูดจาเย็นชานะครับใส่กราฟคุณน่ะจะฆ่าอดีตลูกศิษย์คนแรกเบอร์หนึ่งของคุณได้หรือเปล่าฮะคุณกราฟหรือคุณจะฆ่าผมเพื่อช่วยเหลือศิษย์คนปัจจุบันของคุณงั้นหรอผมเนี่ยชอบที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างและชอบตัวคุณมาโดยตลอดเลยแต่ตอนนี้ผมเนี่ยกำลังทำแบบเดียวกันนั่นคือเหตุผลที่ผมนั้นเนี่ยได้เข้าร่วมกับทีสหนวดดำยังไงล่ะกราฟเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยตอบกลับไปในทันทีเจ้าหนูคุซันฉันว่าฉันสอนให้แกเนี่ยอยู่กับปัจจุบันมากกว่านะและการถูกย้อนกลับไปในอดีตนะครับของทีสหนวดดำแล้วก็คุซันนะครับในวันที่คุซันนั้นได้เข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหนวดดำโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่งนะครับเป็น1ปีหลังจากที่คุซันนั้นได้ปะทะกับอาคาอินุที่เกาะพังฮาซาร์ดโดยในตอนนั้นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำคนอื่นนะฮะมาที่เกาะนี้นะครับและปรากฏว่านะครับก็ถูกทางด้านของคุซันนั้นนะครับโจมตีแช่แข็งไปไม่ว่าจะเป็นซันฮวนวูฟวัสโกช็อตแล้วก็ด็อกคิวและหลังจากนั้นลูกเรือของกลุ่มหนวดดำคนอื่นนะครับก็ไปพบนะครับกับคุซันนะครับที่บาร์นะครับและพวกเขานั้นก็ดื่มนะครับแล้วก็สังสรรค์กันโดยหลังจากที่เมาได้ที่เลยนะครับลาฟิตนั้นได้กระซิบนะครับให้ทีสหนวดดำฆ่าคุซันซะนะครับและแย่งชิงพลังผลปีศาจของคุซันนะครับมาให้ลูกเรือของตนเองซึ่งคุซันนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับและได้ยินนะครับคำพูดนี้ด้วยนะครับก็โกรธสุดๆเลยนะครับและกำลังจะต่อสู้นะครับกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำที่มาหยามในตัวของเขานะครับแต่ทีสหนวดดำนั้นก็ขอโทษนะครับในคำพูดของลาฟิตและก็เลยเสนอนะครับให้คุซันนั้นเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดของเขาแทนนะครับเพื่อเป็นการขอโทษเรียกได้ว่านะครับเสนอเข้ากลุ่มง่ายๆแบบนี้เลยแหละครับก็ที่นั้นอาจจะเห็นใจนะครับในตัวของคุซันก็ได้นะครับไอ้หนุ่มพเนจรนะครับพเนจรอยู่บนเกาะเนี่ยตั้งเป็นปีๆโดยในตอนนั้นเองนะครับทีหนวดดำก็เลยถามคุซันนะครับเกี่ยวกับชายนะครับที่มีแผลเป็นจากรอยไฟไหม้นะครับโดยถามนะครับว่า ดูเหมือนว่าชายคนนั้นเนี่ยจะมีรถโพนิกิฟก้อนสุดท้ายอยู่นะซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะลือกันว่าไอ้ชายผู้ที่มีแผลเป็นจากไฟไหม้น่ะขี่เรือดำและสามารถสร้างน้ำวนเพื่อโจมตีศัตรูในทะเลได้ซึ่งในระหว่างที่พูดนะครับเราจะเห็นเงาดำนะครับแต่แน่นอนนะไม่เห็นหน้าแน่นอนนะครับเป็นเงาดำนะครับที่เห็นนะครับการกระทำของชายปริศนาคนนั้นชิริวที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยเสนอข้อคิดเห็นไปแหละครับว่าบางทีแล้วไอ้ชายเนี่ยผู้ที่มีรอยแผลเป็นจากไฟไหม้เนี่ยอาจจะเป็นคนทำงานกับรัฐบาลโลกก็ได้คงไม่แปลกใจสักเท่าไหร่หรอกถ้ารัฐบาลโลกจะเก็บรถโพนิกิฟก้อนสุดท้ายไว้เพื่อป้องกันไม่ให้โจรสลัดเข้าถึงวันพีชได้ซึ่งคุซันนะครับที่ถูกสอบถามนะครับก็ปฏิเสธนะครับโดยบอกว่าเขานั้นก็ไม่รู้เหมือนกันเกี่ยวกับชายคนนั้นแต่คุซันนั้นนะครับก็ได้พูดปริศนาบางสิ่งบางอย่างเอาไว้โดยเขาก็พูดเลยแหละว่าบางทีแล้วนะฉันอาจจะเป็นชายคนนั้นก็ได้นะเอาจริงๆแล้วความทรงจำเดียวของฉันเกี่ยวกับโพนิกิฟอยู่ที่โอฮาร่าถ้าฉันเคยเห็นสีแดงที่นั่นฉันคงจะจำมันได้ละก็เรียกได้ว่าออกแนวกำกวมนะครับเฮ้ยทำไมพี่แกความจำเสื่อมมาก่อนเหรอหรืออะไรนะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูเฉลยอีกทีและเหตุการณ์นะครับถูกตัดมาที่ปัจจุบันแล้วเป็นการต่อสู้กันนะครับของกราฟนะครับที่ปะทะกับคุซันโดยคุซันนั้นใช้การต่อสู้นะครับโดยเป็นท่าโจมตีลูกบอลน้ำแข็งใส่กราฟหรือท่าไอซ์บอลนั่นแหละครับซึ่งจะเป็นท่าเดียวกันนะครับที่เคยใช้ในการโจมตีหนวดขาวในมหาสงครามมารีนฟอร์ดแต่กราฟนั้นนะครับสามารถทำลายน้ำแข็งได้นะครับอย่างง่ายดายโหดสุดๆเลยล่ะโปหลังจากนั้นนะครับกราฟนะครับก็จับหัวของคุซันและใช้การโจมตีครั้งใหม่และก็พูดในทันทีผู้ที่ลังเลคือผู้ที่อ่อนแอเจ้าหนูโดยจะชื่อท่าว่า Blue Hole นะครับถ้าแปลจากคันจีเนี่ยก็คือตกลงสู่ก้นทะเลโดยกราฟนั้นนะครับก็ทุบนะครับไปที่ร่างของคุซันนะครับด้วยกำปั้นของเขาร่างของคุซันในตอนนี้นะครับร่วงลงสู่พื้นและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่เกาะวินเนอร์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับเป็นการปะทะกันระหว่างลอนะครับแล้วก็ทีสหนวดดำซึ่งลอนั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้นะครับส่วนทีสนั้นนะครับก็มีเลือดที่ใบหน้านะครับแล้วก็หอบสุดๆเลยและเขาตัดสินใจว่านะครับจะควรทำอย่างไรเซ ฉันควรทำอย่างไรกับพลังของเจ้านั่นดีล่ะฉันควรใช้มันหรือฉันเนี่ยควรเอามันไปขายดีเบโปเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับว่ากำลังเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับกัปตันของเขานะครับจากนั้นนะครับเขาก็เลยกินยาพิเศษนะครับที่ชอปเปอร์ให้เขาโดยยานี้ทำให้เบโปเปลี่ยนรูปของตัวเองนะครับเป็นร่างซูลองและเบโปนะครับในร่างซูลองนะครับชิงจังหวะนี้นะครับในการโจมตีใส่ทีสหนวดดำนะครับที่กำลังแย่งชิงพลังผลปีศาจของลอและเบโปนั้นนะครับก็พาลอนะครับลงไปในทะเลนะครับซึ่งเราจะได้เห็นนะครับเรือดำน้ำโพลาแทงนะครับของลอนั้นถูกทำลายลงไปนะครับและกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของลอที่เหลือนั้นก็อยู่ในทะเลนะครับหรือบางคนนั้นนะครับก็นอนเกลื่อนกลาดนะครับอยู่บนพื้นดินแล้วก็เป็นการบรรยายนะครับที่เกาะวินเนอร์ในโลกใหม่โจรสลัดทราฟังก้าลอและกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดของเขาพ่ายแพ้แล้วนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1081 นะครับแบบโคตรจะดุเดือดเลยล่ะอันนี้ขอคุยต่อเลยนะครับแบบนี้น่าสนใจเลยนะครับดูเหมือนว่าอาจารย์โอดานั้นตั้งใจเลยนะเขียนให้นะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดหรือกลุ่มโจรสลัดคิดนั้นนะครับก็คือเรือนั้นแตกทั้งสองคนเลยและแบบนี้ทั้งสองกลุ่มจะยังไงนะครับจะสามารถสร้างกลุ่มของตัวเองต่อได้อีกหรือเปล่าหรือจะเป็นยังไงนะครับเพราะตอนเนี้ยรอกับเบโปสองคนนะครับที่เหลือรอดส่วนคนอื่นนั้นเนี่ยโอ้โหเราก็ไม่รู้นะว่าจะรอดหรือเปล่านะครับพวกชาจิพวกอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยน่าสนใจ มากๆเลยนะครับและลอนั้นนะครับจะทำยังไงต่อนะครับจะไปขอความช่วยเหลือจากกลุ่มหมวกฟางหรือไม่นะครับหรือว่ามีศักดิ์ศรีของตัวเองอันนี้ไม่รู้นะด้วยเหตุการณ์ตรงนี้นะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับหรือจะเป็นชนวนสงครามครั้งใหม่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับขอพูดต่อนิดนึงแล้วกันนะเกี่ยวกับเรื่องนะครับของคุซันนี่แหละผมว่ามันดูแหม่งๆนะคุซันพูดมาแบบนี้นะครับว่าเขานั้นนะครับอาจจะไม่รู้ก็ได้ตัวเองทำเขาเคยความจำเสื่อมหรือเปล่านะครับอันนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าเป็นการพูดจริงหรือเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นก็ได้นะเพราะเกาะที่โดนนั้นเป็นเกาะโอฮาร่าใช่ไหมซึ่งอันนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าไอเกาะโอฮาร่าเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์เดียวกับที่นะครับซาโลเนี่ยก็คือโดนใช่ไหมที่ว่าโดนคุซันจัดการแช่แข็งนะครับแล้วก็เป็นแผลไฟไหม้หรือจะเป็นซาโลจริงๆและซาโลพี่แกยังมีอารมณ์มาแล่นเรือนะครับในการจัดการผู้คนนะครับอีกแล้วเนี่ยอันนี้น่าสนใจเลยอันนี้ต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับเพราะหากเป็นโซโลจริงๆมันก็น่าจะมีคนพอจำได้มั้งแต่ว่าก็เข้าใจแหละก็คนมันโดนไฟไหม้นะก็คงจะยากนะครับที่ผู้คนนั้นนะครับจะจำในตัวของเขานะครับหรือจะเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่าเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและแน่นอนอาทิตย์หน้ามังงะวันพีชงดนะแต่อาจจะมาเร็วนะครับอาจจะมาช่วงวันที่1หรือวันที่3นี่แหละสปอยด่วนแต่ช่วงนั้นเนี่ยก็คือผมนั้นก็คือพาลูกไปเที่ยวนะครับแต่ก็คงกลับมาทันแหละถ้าช้าหน่อยเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าช้าหน่อยไม่เกิน1วันนะครับแต่จะรีบทำให้แน่นอนฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณละกันจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้นะครับก็ช่วงนี้เนี่ยจะลงคลิปทีหน่อยนะครับจะเป็นวันพีชดาบพิฆาตอสูรแล้วก็ไททันฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วนะครับขอขอบพระคุณครับ